ครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราใช้เวลาว่างที่อยู่บ้านในช่วง ในการแพร่ระบาดของไวรัส โควิดนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับก็ ไม่มีอะไรมากก็พยายามใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับในการที่จะ ตกแต่งสวนหลังบ้านโดยใช้วัสดุที่เรา ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าเรา หาได้ตามในหมู่บ้านนะครับตามบ้านเราที่เราเหลือใช้ อาจจะมา ตกแต่งมุมบ้านเล็กๆน้อยๆลักษณะแบบนี้ นะครับ ที่จัดให้เป็นโค้ง ลูกมุมเนี่ยหมายถึงว่าให้เป็นความอ่อนโยนแล้วก็อย่างหินเนี่ย ที่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็มาจัดแต่งให้มัน ดูมีสีสันขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ หาต้นไม้มาประกอบ เข้ามุมไป ครับอย่างนี้เราก็จะได้ สวนง่ายๆที่สวยงามนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ใช้ หิน หินที่มีเม็ด เม็ดสวยงามนะครับ เราก็เอามาล้อมไว้ ล้อมให้เต็มนะครับแล้วก็ ภาพนี้ก็จะดู นะครับมันก็สวยงามไปแบบหนึ่งนะครับของ มุมบ้านเรานะครับ เพื่อใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์